คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแต่ข้า
คำเตือนวิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเด็กๆ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าไม่ไหว ก็เติมเลยจ้า
กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับถั่วเน่าปลาพารวยกันอีกแล้วนะทุกคนนะ เออวันนี้ก็มาเห็นหน้าเห็นตากันนะทุกคน เออผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะทุกคน มาวันนี้เจก็พามาเล่นอยู่กับภาคซุปเปอร์สตาร์นั่นเองนะทุกคนนะ เฮ้ย เปิดเกมมาได้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห เกินไปหรือเปล่า วันนี้จัด bet ห้านะทุกคน แต่ว่าอาจจะมีถอยๆลงบ้างนะ เผื่อฟลุกแล้วแบบเกมพลิกไม่ได้อย่างเงี้ย เออ ก็ต้อง ระวังตัวเองไว้สักนิดสักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ เผื่อเกมพลิก เผื่อเกมพลิก เออ แม่งมันชอบแบบว่ามาได้ตอนเปิดเกมพอช่วงกลางๆท้ายๆนี่ โอ้โห ลูดกูไปหมดเลย เออ ไม่มีคูณให้ด้วย เออ ไม่เป็นไรได้มา หนึ่งพัน กว่าบาทก็ยังดีนะทุกคนนะ ไปต่อจ้า เออ โอ้ยปลาวง หุย ร้อยห้าสิบ เกือบสองร้อยนะ ไม่รู้ว่ามันจะถอยเราหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะอ่อมให้หรือเปล่านะ จะมาหรือเปล่ารอบนี้ ยังไงดี ยังไงดี เฮ้ย เฮ้ย เอาดี คะแนนฉัน คะแนนฉัน โอ้ my god ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว แต่แล้ว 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 เหลือพันกว่าบาทอะทุกคน โอ้โห ตอนแรกได้มาเกือบ สี่ห้าพันแล้วอะ โอ้ย นอนนาเลยทีนี้ ลดเบ็ดมาอยู่ที่หนึ่งบาทนะทุกคน ไม่ไหว สู้ไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย แหม โอเค โอเค คูณมา ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น วันนี้ก็ไม่น่าจะได้กำไรนะทุกคน น่าจะขาดทุน ก็ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นจ้ะ เจ๊จะไม่โลภเนาะ คูณสองมาแล้ว น่าจะคูณสองหรือเปล่าวะ เฮ้ย มันไม่มีมังกรสายลุงอะ ว่าละคูณสองห้าร้อย อ่ะ ถือว่าเพิ่มขึ้นมาให้อีกห้าร้อยบาทนะทุกคน ป่ะ ต่อเรา เฮ้ย จะบ้าตายอ่ะทุกคนจริงๆนะ เออ มาแล้ว รอบนี้คูณมาให้เยอะๆเลย ขอร้อง ไม่หรอก เวลาเบ็ดน้อยนี่แม่งแตกดีสุดๆ พอเลือกเบ็ดหนักใส่เบ็ดหนักนี่โอ้โห มือไม่หมานไงทุกคน เออ สองวันก่อนนี่มือหมานไง พอมาวันนี้โอ้ ตกยังไงก็ไม่รู้ ไม่หมานเอาซะเลยทุกคน เอออ่ะไม่เป็นไรช่างมัน เออ บวกมา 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 ขึ้นมาอีก มังกร มังกร โอ้โหย อยากล่อเอามังกรอย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ได้สี่ร้อย ห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยยี่สิบ เออ ขึ้นมาอีกห้าร้อยก็เท่ากับว่าได้พันหนึ่งนะทุกคน ได้มาพันหนึ่งละ แต่ก็มันก็จะมีลดเนาะ เพราะว่านี่ทุกคนเห็นมุมขวาปะ ที่มันจะเป็นให้เลือกปืนอะไรเงี้ย ปืนที่เจ๊เลือกฟินิกเนาะ มันก็จะ bet เออ มันก็จะหก หกบาทอะเออ บวกรวมกับ bet เราไปอีก เจ็ดบาท มันเยอะ มันแพง แต่ว่ายิงทีก็ อลังการ ยิงทีก็สร้างบ้านได้เลย ร้อยยี่สิบ คุกกี้รัน อันนี้คือตัวอีเวนต์เขานะทุกคน คุกกี้รัน นั่นเอง นี่แมงกะพรุนว่ายมันละ สงสัยแดคูล่าจะไม่แตกให้เจละจริงๆ น่าจะไม่แตก เอาแมงกะพรุนแล้วกัน ไปเรื่อยๆแล้วกัน เฮ้ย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  เท่าไหร่วะนั่น สองร้อยห้าสิบ แตกมาอีกขอบขวา อีกหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็บวกปลาวงอีกร้อยสามสิบ ไม่ใช่สี่ร้อยสามบาท เออ เออ โอ้ย ไม่ถึงร้อย แดกคูล่า แตกมาให้แน่ โอ้ my god เยโด เยโด ไปแล้ว โน่นปั่นไปแล้ว ไม่ไหวอ่ะ วันนี้คือไม่ไหวจริงๆนะทุกคน เหมือน เหมือนเราได้ไปคุ้มแล้วไง เราได้ไปเยอะแล้วเนาะ มันก็ต้องมีวันไม่ได้บ้างก็ อ่ะ ปล่อย ช่างมันถือว่า วันนี้เราไม่มีดวงแล้วกัน เพราะวันได้ก็สองวันที่แล้ว ว้าย ได้เป็นหมื่น ได้เป็นหมื่น ได้แบบ โอ้ น้ำตาแตกทุกคน คือมันดีใจมากเลยอะ ไม่เคยได้แบบนี้มาก่อน แล้วแบบแตกสองวันติด วันละหมื่น วันแรกสองหมื่นวันวันที่สองหนึ่งหมื่นโอ้ เอาสิกำไรขนาดนี้ ทำงานยังไม่ได้เท่านี้เลยโอ้โห แดคูล่ามาสองร้อยกว่า เอ้ยมันลดว่ะมันลดเอาลดเอาเลยว่ะ ฉันจะบ้า ไป โอ้โห แมงกะพรุนมา แมงกะพรุนอุ้ยสองร้อยเออเลิศนะ สองร้อยเออให้เถอะเพราะว่ามัน ลดไปเยอะแล้วเนี่ย ฉันจะเอาเธอมาเป็นแฟนให้ได้ เอ๊ะ คูณเท่าไหร่ เฮ้ยตีมาสามร้อยแปดสิบแล้วนะคูณมาอันนี้เพิ่มเป็นเบ็ดสองบาทนะทุกคนโอ้โหคูณสองน้อยจัง เกินเกินไปแล้วน้อยมากค่ะ โอ้โหคุณพี่ อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เกินไปมากเลยนะคะ ไม่รอดแล้วน่าจะไม่รอดแต่ว่าได้มา คือ คะแนนคงที่ก็ สองพัน กว่าให้มันเหลือสัก สองพัน กว่ามันก็น่าจะดีนะถ้าแบบลดลงไปมากกว่านี้มีลองให้ แน่แน่ เออ ไปทอร์ปิโด เออ สองพันหก อ่ะจบ ด้วยคะแนนอยู่ที่ สองพันหก นะทุกคนพอละ ไม่อยากให้มันลดลงไปมากกว่านี้เนาะเดี๋ยวมันจะ มันจะเจือนหมายถึงหน้ากูเนี่ยเจือนแน่นอนซีดเหมือนต้มแกงเลยต้มจืดเลย อ่ะก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้เจด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีจ้า